สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาชมกล้วยหอมแคระจ้ะ กล้วยหอมแคระ เขาก็เริ่ม เนี่ยจ้ะแทงปลีออกมาแทงปลีออกมานะก็มี ลูกของเขาอะ เครือของเขาอะ นั่นออกมาแล้วจ้ะ ปลูกไว้หลายเดือนมากเลยจ้ะทุกคน ก็ มาสังเกต เห็นเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ วันนี้ก็ นำคลิปมาให้ชมกันจ้ะ ก็ จะเป็น ไม้มงคลก็ได้นะแต่ว่า ลูกผลเขาก็ทานได้จ้ะทุกคน ก็จะเหมือน กล้วยหอมทั่วไปอ่ะเพียงแต่ว่า ผลของเขาจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่อ่ะนะแต่ก็สวยจ้ะ สวยแล้วก็ป้าก็ เนี่ยจ้ะนำมาปลูกไว้แล้วก็ เขาก็เริ่ม ออกผลออก นี่มา ป้าก็เลย พามาชมจ้ะทุกคน ก็มาชมกันจ้ามาชมกันจ้า กล้วยหอมแคระจ้ากล้วยหอมแคระ ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกฝรั่งกิมจูไว้จ้ะ ปลูกไว้ เนี่ยจ้ะเขาก็เริ่ม แตกกิ่งแตกอะไรออกมาบ้างแล้วนะ ก็ วันก่อนไปซื้อมาแล้วก็ มาปลูกจ้ะ สองต้นนี้ก็ป้าก็ ย้ายมาเป็นทุเรียนต้นคู่เลยจ้ะ เพราะว่า มันพื้นที่น้อยนะก็เลย พามาไว้ เป็นทุเรียนต้นคู่ไปเลยจ้ะทุกคน ก็ คอยดูสังเกตอาการว่าเขาจะนั่นไหมเนี่ยปลูกผสมผสานก็ตัว นี่ก็ ออกผลผลิตมา อีกแปลงแล้วจ้ะแปลงนี้นะ ก็มาชมบรรยากาศภายใน สวนออร์แกนิกจ้ะทุกคน สวนแบบผสมผสานปลอดสารจ้ะ นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูจ้ะทุกคน แล้วก็ จะมี ฝรั่งหงเป่าสืออะไรอย่างเงี้ย ปลูกไว้ก็ เนี่ยจ้ะ ป้าก็ นำคลิปมาให้ชมจ้ะทุกคนว่าวันนี้อัปเดต ข้างในสวนว่าวันนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเท่าไหร่เนาะก็ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้จะเป็น นี่จะเป็นถั่วจ้ะทุกคน แล้วก็จะมี ฝรั่งหงเป่าสือ ถั่วของป้าไม่ค่อยดกเท่าไหร่จ้ะ อันนี้ ดอกฝรั่งเขาก็หลุดร่วงไปแล้วแต่ไม่ทราบว่าผลเขาจะร่วงหรือเปล่าเนาะ ก็ ทุกครั้งที่ว่าออกมาก็ ผลเขาประมาณสัก นิ้วก้อยนิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะร่วงจ้ะทุกคนร่วงหลุดไปเรื่อยป้าก็ ลองดูว่าเนี่ย จะร่วงอีกหรือเปล่า ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรก็เลย ลองปล่อยดูจ้ะเห็นเขามีดอกมีอะไรขึ้นมาก็ปล่อยไป ให้เขา เป็นตามธรรมชาตินะเนาะ ไม่ได้ ดูแลอะไรมากมาย เนี่ยจ้ะก็ ชมกันจ้ะทุกคน จบ ป้าขอขอบคุณนะไม่ค่อยได้ออกไป ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรอะไรก็ ขออภัยด้วยนะทุกคน นี่ก็อัปเดตต้น ทุเรียนเนี่ยจ้ะ สองต้นนี้จ้ะ ก็เชิญชมจ้ะเชิญชมจ้ะขอบคุณจ้า